ผู้ว่าแบงก์ชาติพูดเองเลยเอาข้อมูลมาบอกเองเลยครับทำไมไงเงินเฟ้อลดแล้วยังลงดอกเบี้ยไม่ได้เพราะว่าราคาสินค้ามันยังไม่ลงนะฮะแล้วท่านผู้ชมรู้รู้ไหมครับว่าราคาสินค้าเนี่ยเฉลี่ยขึ้น สิบสี่ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail
ผู้ว่าแบงก์ชาติพูดเองเลยเอาข้อมูลมาบอกเองเลยครับทำไมไงเงินเฟ้อลดแล้วยังลงดอกเบี้ยไม่ได้เพราะว่าราคาสินค้ามันยังไม่ลงนะฮะแล้วท่านผู้ชมรู้รู้ไหมครับว่าราคาสินค้าเนี่ยเฉลี่ยขึ้น สิบสี่ถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับข้อมูลเรื่องนี้มาจากผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะแกพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจตอนเดินทางไปประไปพูดถึงเรื่องภาวะเศรษฐกิจของภาคอีสานนะครับในช่วงประมาณอาจจะสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมานะครับหลากหลายประเด็นที่พูดในวันนั้นแต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจใกล้ตัวปากท้องคนไทยที่สุดหรือแม้แต่ปากท้องคนต่างชาติที่เป็นคนไทยก็ได้ก็คือว่าข้าวของแพงนะฮะและข้าวของแพงเป็นประเด็นหนึ่งที่ทุกคนบอกว่าเอ้าดูสิเงินเฟ้อประเทศไทยเนี่ยมันก็ลงมาเรื่อยๆถูกไหมฮะและมีบางช่วงบางตอนเนี่ยลงลงกันชนิดที่แบบว่า ห้าหก เดือนติดอ่ะแล้วทำไมไม่ลดดอกเบี้ยนะครับทางด้านแบงก์ชาติเองเขาก็พยายามสื่อสารส่งมอบนะครับแล้วก็อธิบายส่งคนมาพูดแทนบางทีผู้ว่าแบงก์ชาติก็พูดเองบ้างนี่นะครับว่าแต่ว่ามันยังลงไม่ได้เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวลงไปนะฮะเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าดอกเบี้ยเองก็จะกลายเป็นตัวทำให้เกิดหนี้สินขึ้นมาอีกนี่นะครับแต่ที่พูดชัดที่สุดและดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลขแบงก์ชาติที่เอามานำเสนอเองด้วยก็คือว่า ใช่เงินเฟ้อมันลงแต่ราคาสินค้าที่ขายอยู่ในตามท้องตลาดมันไม่ลงคือเข้าตำรับตำราที่เรียกกันว่าของขึ้นแล้วไม่ลงหมายถึงสินค้านะฮะของขึ้นแล้วไม่ลงทีนี้มันต้องมีหลักฐานถูกไหมครับมันมีตัวเลขมานำเสนอผู้ว่าแบงก์ชาติแกก็จับไว้ดูเลยนะฮะแกย้อนกลับไปห้าปีที่ผ่านมานะครับห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเอาแต่ละสินค้าที่ใกล้ตัวมนุษย์คนไทยกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าน้ำมันดีเซลอย่างนี้เป็นต้นนะครับก๊าซหุงต้มนะแบบถังสิบห้ากิโลเอาไว้ใช้ในครัวเรือนบรรดาพ่อค้าแม่ขายหรือตามสตรีทฟู้ดอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอ่ะเอาราคาน้ำมันพืชมาเทียบให้ดูด้วยย้อนหลังห้าปียังไม่พอเอาราคาไข่ไก่มาด้วยนะครับไก่สดก็เอามาและสุดท้ายก็เป็นหมูสันนอกครบหมดคือแต่ละสินค้าที่เอามาเปรียบเทียบเนี่ยคือเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรฮะการจับจ่ายใช้สอยในครัวเรือนและก็ราคาที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มทั้งสิ้นนะครับผลปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะมาดูแต่ละตัวเลยห้าปีผ่านมานะครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วนะฮะลิตรละยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบแต่ปรากฏว่าทุกวันนี้เป็นไงสามสิบแปดบาทแปดสิบเท่ากับแก๊สโซฮอลขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีผ่านมาอาจจะไม่พอไปต่อดีเซลย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับลิตรละยี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์ ปรากฏว่าทุกวันนี้เป็นไงสามสิบสามบาทเท่ากับดีเซลขึ้นเท่าไหร่ยี่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีผ่านมาเอาไปต่อครับก๊าซหุงต้มนะคิดกันแบบ สิบห้า กิโลกรัมซึ่งเป็นถังที่เขาเรียกว่าถังมหาชนในบ้านก็ใช้สตรีทฟู้ดก็ใช้เนี่ยนะครับห้าปีที่แล้วก๊าซหุงต้ม สิบห้า กิโลกรัมเนี่ยถังละ สามร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าปีนี้นี่นะครับผ่านมาได้ ห้า ปีเป็น สี่ร้อยยี่สิบสาม ต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมเท่ากับราคาก๊าซหุงต้มถัง สิบห้า กิโลกรัม ห้า ปีผ่านขึ้นเท่าไหร่ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่พอไปต่อน้ำมันพืชนะฮะคนไทยชอบใช้น้ำมันพืชปรุงกันเยอะ ห้า ปีที่แล้วตกขวดละ สี่สิบ บาท ห้า ปีผ่านมาปรากฏว่าขวดละสามขวดละ ห้าสิบสาม เท่ากับน้ำมันพืชขึ้น ห้าสิบสอง ขอโทษนะ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไข่ไก่นะฮะห้าปีที่แล้วฟองละสี่บาทปัจจุบันปรากฏว่าฟองละกว่าห้าบาทเท่ากับไข่ไก่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีเฉลี่ยกันไปเลยฮะเท่ากับไข่ไก่ในขึ้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับและมาดูไก่สดไก่สดเนี่ยนะครับตัวละสองร้อยบาทนะครับ ตัวละสองร้อยบาทในห้าปีที่แล้วปรากฏว่าตอนนี้เป็นตัวละสองร้อยสามสิบเท่ากับไก่สดห้าปีผ่านขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไก่สดขึ้นปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะและสุดท้ายคือรับหมูสันนอกตกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นคือห้าปีที่แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยหมูสันนอกตกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากับห้าปีผ่านขึ้น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นเท่ากับว่าห้าปีผ่านมาเนี่ยสินค้าแต่ละตัวที่เป็นวัตถุดิบแล้วก็เป็นสินค้าสำคัญที่ใช้ในการปรุงอาหารในครัวเรือนเนี่ยนะครับเฉลี่ยขึ้นต่ำสุด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือห้าปีนะครับเพราะถ้าถ้าเฉลี่ยแต่ละปีเท่ากับขึ้นเท่าไหร่ครับขึ้นปีละ สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คำถามผมคือว่า รายได้ท่านผู้ชม กับเงินเดือนพนักงานมนุษย์เงินเดือนแต่ละคนในห้าปีผ่านมาเนี่ยขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ เอาในห้าปีผ่านมาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์และเฉลี่ยแต่ละปีท่านผู้ชมได้รายได้กับเงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้อยู่ในใจแต่ละท่านอยู่แล้วนะถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่าเนี่ยถ้าหากว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้นะฮะถ้าเอกชนเขาจะตัดสินใจเพราะว่าเขาอั้น ต้นทุนเขาไปอยู่เนี่ยเขาจะเลือกอะไรระหว่างขึ้นราคาลดขนาดหรือทั้งขึ้นราคากับลดขนาดส่งเลยนะครับถ้าใครคิดว่าเอกชนจะตัดสินใจขึ้นราคาอย่างเดียวก็พิมพ์ขึ้นราคาถ้าใครคิดว่าเขาจะลดแค่ขนาดแต่เขาไม่ลงราคาก็พิมพ์แค่ลดขนาดแต่ถ้าคิดว่าขึ้นทั้งสองอย่างก็พิมพ์พิมพ์คำว่าขึ้นทั้งสองอย่างมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับนี่จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางผู้ว่าแบงก์ชาติถึงได้บอกไงครับว่า ดูดีๆนะฮะเงินเฟ้อที่มีการขึ้นเนี่ยนะครับเป็นศัพท์ทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์วิชาการทางด้านของเศรษฐศาสตร์ก็จริงนะฮะแต่ราคาสินค้าที่ขึ้นไปแล้วถามท่านผู้ชมครับว่ามีอะไรลดลงบ้างถ้าไม่จัดโปรโมชั่นเอากันแบบอย่างนี้เลยนะฮะและถ้าถึงจะลดราคาโปรโมชั่นเคยเอาแว่นไปส่องไหมว่าขนาดมันเป็นยังไงหรือปริมาณแกะออกมามันได้ใจหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะเป็นสองอย่างที่เกิดขึ้นดังนั้นด้วยเหตุผลนี้เองนี่นะครับผู้ว่าแบงก์ชาติถึงได้บอกเลยนะฮะว่าเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ราคาของขึ้นแล้วไม่ลง <laughs> จริงๆนะครับเพราะของขึ้นแล้วมันไม่ลงนะฮะหรือต่อให้แบบลงแล้วปรากฏว่าแม้ขนาดยังหายไปด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องไปสังเกตสังกากันนะฮะนี่จึงเป็นการตอกย้ำชัดเจนนะครับว่าทำไมเนี่ยการลดดอกเบี้ยของธนาคาร กลางบ้านเราหรือว่าแบงก์ชาติบ้านเราที่เรียกกันติดปากเนี่ยนะครับดูจะเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันต่อไปครับและดูจะเป็นเรื่องที่ถ้าจะบอกให้ลงเร็วๆก็เป็นเรื่องที่แหมแบงก์ชาติเขาก็ห่วงนะฮะและทำไปทำมาตอนนี้กระแสของการไม่ลงดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมามากกว่าตรึงดอกเบี้ยซะด้วยซ้ำเพราะเหตุการณ์ในข้างหน้าอนาคตข้างหน้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ต้องน่าจับตามองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายของผู้นำคนใหม่ล่าสุดของอเมริกาเดี๋ยวหลายท่านจะบอกว่าโอ้คุณบัญชาครับไปไกลเหลือเกินนะฮะนั่นมันข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปถึงโดนัลด์ทรัมป์แล้วทำไมดอกเบี้ยเราจะไม่ลงหลายสิ่งหลายอย่างนะครับและดีไม่ดีดอกเบี้ยที่อเมริกากำลังจะลงเนี่ยอาจจะลงแค่ครั้งเดียวซะด้วยซ้ำ และดีไม่ดีจะกลับขึ้นมาอีก และด้วยนโยบายของทรัมป์และด้วยนโยบายเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆที่กีดกันระหว่างประเทศซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาเตือนและเป็นหนึ่งในสามสิ่งที่น่ากังวลในปีหน้าดีไม่ดีเงินเฟ้อทั่วโลกไม่ลงนะฮะแล้วก็กลับมาในบ้านเราดีไม่ดีก็จะไม่ลงอีกต่างหากนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันได้จากทางด้านของผู้ว่าแบงก์ชาติพร้อมข้อมูลชัดเจนเลยครับว่าเนี่ยประเด็นของปมที่ว่าจะลงจะลงไม่ลงดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องดูหลายๆอย่างแล้วก็ชัดเจนเลยครับว่านั่นคือข้าวของขึ้นแล้วไม่ลงจริงๆนะครับ